โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube ครับโอ้ย2 ทุ่มกว่าครับพี่น้องครับมาเบิ่งอันแรกครับ อันแรกนะครับเป็น กระบะนะครับ กระบะไมตี้ครับไปส่งรถไถครับ ไปส่งรถไถหัวตะกับฮอดบ้านครับโอ้ดูเดือดเลือดพล่านครับ อ่ะหันไปทางคุณครับบัดนี้ กำลังขึ้นของนะครับ ลูกค้าทางกระบี่ครับกระบี่ อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ไม่ต้องเดินเข้ามาแม่ รอรับหน้าบ้านเลยนะครับโอ้ยมันสูอีดีครับคุณ ที่ไปส่งใช่ไหมครับสว่างครับอื่น
จ้ะ
ส่งสว่างแล้วเขาไปกรุงเทพต่อครับ แล้วก็ลงไปกระบี่ประเทศนี้ เอา ชีวิตต้องสู้นะครับ ลองลำรวยๆเด้อขนส่งก็ได้ <laughs> โอ้ย คนขับรถเก่งครับ อีแตนกันยังว่างนะพี่น้อง เฮ้ยอีแตนติดมาจับไม่แล้ว <laughs> ไม่ว่างแล้วนะครับ มามามาเดินเดินมาดูฝั่งนี้ อีกมาเข้ามาใหม่อีกหนึ่งอย่างนะครับ มามา สายสูบพี่น้องสายสูบครับ สายสูบมาแล้ว เป็นเครื่องสูบน้ำนะพี่น้อง เป็นพญานาคครับ ของแท้พี่น้อง ใกล้สิว่าย่ามหน้าปังสูบปงสูบปลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยท่อยาวครับท่อยาว รุ่นท่อยาวด้วยนี่ น่าจะประมาณ8 เมตรครับ สูบปลาสงกรานต์ปีใหม่พี่น้องครับใครต้องการเด้อ นะครับ ใช้งานปกติครับ เอา อยู่ดีแม่สุภูสุขคนครับ สวัสดีครับ สุดหันสักคนเนี่ย โอ้ยขนส่งครับขนส่ง ดูเดือดเลือดพล่านครับวันนี้ครับปิดไป3 คันครับ คันที่4ได้ไปส่งพรุ่งนี้ครับ
เนี่ย